เจ็ดแปดคนไปแต่วันนั้นผมไปคนเดียวไปเจอ เขานั่งอยู่ริมถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดผู้หญิง ตอนแรกก็ไม่รู้จักหรอกก็ถามตอนแรกก็ถามทางว่าบ้านเนี้ยไปทางไหน เขาก็แต่เขาว่ารู้จักผม เขาเป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็นั่งร้องไห้อยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนน กำลังจะคิดว่า จะออกไปให้รถชนตายหรือว่าจะโดดน้ำข้ามคลองตายเขาร้องไห้เลยเขาก็ผมก็ถามเป็นเรื่องอะไรอ๋อชีวิตเขาก็ได้ไปดูบ้าน แม่ติดเตียง ลูกชายประสบอุบัติเหตุก็ติดเตียง สามีก็ติดเตียง เคสที่เราไปดูสามคนนะครับ ก็ได้ทำการช่วยเหลือ คือ คนน่ะณณชั่วโมงนั้นน่ะ เขาทำอะไรเขาไม่รู้จะแก้ปัญหาเขาอย่างไงเขาหาทางออกไม่ได้ว่าเขาจะทำไงเพราะเงินก็ไม่มีรถก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์ แล้วสามคนนะวันหนึ่งนะใช้แพมเพิร์ส ประมาณสิบตัว แล้วแพมเพิร์สมันแพงเขาก็ไม่มีอาชีพไม่มีอะไร ก็มาคิดกันว่าเราจะจะช่วยเขายังไงดีก็ปรึกษาทางอำเภอ อันนี้ในส่วนที่ผมทำของพมก็ ช่วยกันทำทีนี้คนก็ลงไปดู ก็หลายหน่วยงานก็ได้เข้าไปช่วยนะครับทั้งภาครัฐทั้งเอกชน ก็ตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้ว คือเราก็ไม่ได้แค่ช่วยแค่คนป่วยติดเตียงเราก็ช่วยทั้งครอบครัวเขาตอนนี้เขามีอาชีพมีนั่นพอแล้วเขาไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับเขาก็กังวลว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาอะไรให้ เอาอะไรกินเนี่ยพูดง่ายๆมันไม่มีเลยไง ก็จะมีทางอสมเข้ามาช่วยแพมเพิร์สเดือนนึงห่อนึงมันก็ไม่พอ ครับปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ของผู้ป่วยติดเตียงทั้งใน ที่ประสบมาแล้วก็ในชุมชนในตำบลนะครับ ก็เลยตั้งทีมงานกัน เจ็ดแปด คนเพื่อนผู้ใหญ่ด้วยกันนะครับดูแลเรื่องนี้ นะครับ อันนี้ก็เนี่ยผู้ใหญ่อันก็ไป นักข่าวไปทำข่าวไปเลยร้องไห้กันแล้วงไปไปเห็นชีวิตเขานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่นั่น